พระพุทธรูปปางต่างๆประจำชีวิตเดือนเกิด พระพุทธรูปปางต่างๆ ท่านโบราณอาจารย์ได้เลือกคัดจัดสรรเท่าที่เห็นว่าเหมาะสมแก่เหตุการณ์และชีวิตของตน โดยเขียนเป็นรูปพระลงในแผ่นกระดาษหรือแผ่นผ้าบ้าง แกะด้วยไม้หรือหินบ้าง ปั้นด้วยปูนบ้าง หล่อด้วยโลหะต่างๆบ้าง หล่อด้วยทองคำบ้าง หล่อด้วยเงินบ้าง ไว้เป็นพระประจำชีวิตสำหรับสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งนิยมสร้างตามกำลังวันทั่วๆไปได้แก่ พระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์ให้เราได้มีพุทธานุสติ คือระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงมีพระคุณอันล้ำเลิศ เพื่อประโยชน์สุขต่อมวลมนุษยชาติและสัตว์โลกทั้งปวง พระพุทธคุณดังกล่าวได้แก่ พระกรุณาคุณที่ทรงช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ พระปัญญาคุณ ที่ทรงตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐแล้วนำมาเปิดเผยให้ชาวโลกได้ทราบอย่างถูกต้อง พระบริสุทธิคุณ ที่ทรงพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องของสัตว์โลกอย่างแท้จริง การได้บูชาพระพุทธรูปด้วยความรู้และความศรัทธาอย่างถูกต้องนั้น ตามหลักพระพุทธศาสนา จึงจะอำนวยประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น โดยปราศจากโทษและมีแต่คุณประโยชน์ พระประจำเดือน เดือนอ้าย พระปางปลงกรรมฐาน หรือปางชักผ้าบังสุกุล พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทยืน พระหัตถ์ซ้ายทรงทาลมกรหรือไม้เท้า ยื่นพระหัตถ์ขวาออกไปข้างหน้า ทอดพระเนตรลงเบื้องต่ำ เป็นกริยาชักผ้าบังสุกุล บางแบบพระหัตถ์ซ้ายห้อยลงทาบที่พระเพลาหรือตัก เดือนยี่ พระปางชี้มาร พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทยืน พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงข้างพระวรกาย พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระพักตร์ ชี้นิ้วพระหัตถ์ไปข้างหน้า เดือนสาม พระปางประธานโอวาท พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้น จีบนิ้วพระหัตถ์ไว้เสมอพระอุระหรืออก เดือนสี่ พระปางนาคาวโลก พระพุทธรูปจะอยู่ในพระอริยบทยืน พระหัตถ์ขวาห้อยเยื้องมาข้างหน้า พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงตามปกติ บางแบบพระหัตถ์ซ้ายห้อยลงมาข้างหน้า พระหัตถ์ขวาห้อยลง เอี้ยวพระวรกายผินพระพักตร์เหลียวไปข้างหลัง บางแบบยกพระหัตถ์ขวาขึ้นเสมอพระอุระ เดือนห้า ปางคันธารราชหรือพระปางขอฝน พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิ ทรงผ้าวิสิตกสาทกหรือผ้าอาบน้ำฝน พระหัตถ์ขวายกขึ้นเป็นกิริยาขอฝน พระหัตถ์ซ้ายวางอยู่บนพระเพลาหรือตัก บางแบบหงายพระหัตถ์ซ้ายวางอยู่บนพระชานุหรือเข่า เดือนหก พระปางมารวิชัย พระพุทธรูปจะอยู่ในพระอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายอยู่บนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาวางบนพระชานุหรือเข่า นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงพื้นธรณี พระปางนี้นิยมสร้างเป็นพระประธานในพระอุโบสถ เดือนเจ็ด พระปางเรือนแก้ว พระพุทธรูปจะอยู่ในพระอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิในเรือนแก้ว พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำบนพระชานุหรือเข่า บางแบบพระหัตถ์วางซ้อนกันบนพระเพลา บางแบบอยู่ในอริยบถขัดสมาธิเพชรในเรือนแก้ว เดือนแปด พระปางปฐมเทศนา พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิ บางแบบประทับนั่งห้อยพระบาท พระหัตถ์ขวาจีบนิ้วพระหัตถ์เป็นวงกลม พระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลาหรือตัก บางแบบพระหัตถ์ซ้ายประคองพระหัตถ์ขวา หรือพระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นถือชายจีวร เดือนเก้า พระปางภัตกิจ พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายประคองบาตรซึ่งวางอยู่บนพระเพลา พระหัตถ์ขวาหย่อนลงในบาตรเป็นกริยาเสวย เดือนสิบ พระปางประดิษฐานรอยพระบาท พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทยืน พระหัตถ์ทั้งสองวางบนพระเพลาหรือตัก บางแบบประสานพระหัตถ์ด้วย พระบาทซ้ายทรงเหยียบหลังพระบาทขวา เป็นกริยากดพระบาท เดือนสิบเอ็ด พระปางลีลาหรือ ปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทยืนยกส้นพระบาทขวา พระหัตถ์ขวาห้อยในท่าไกว พระหัตถ์ซ้ายหรือบางตำนานว่าพระหัตถ์ขวาจะยกขึ้นเสมอพระอุระหรืออก ตั้งฝ่าพระหัตถ์ป้องไปเบื้องหน้า บางแบบก็จะจีบนิ้วพระหัตถ์ บางตำราใช้ปางเสด็จลงจากดาวดึงส์เป็นพระประจำเดือนนี้ เดือนที่สิบสอง พระปางประทานอภัย พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิ ยกพระหัตถ์ทั้งสองขึ้นเสมอพระอุระหรืออก ตั้งฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองเบนไปข้างหน้าเล็กน้อย บางแบบเป็นพระอริยบทยืน